หาบ้านสำหรับวันนี้นะคะ เราพาไปดูบ้านเดี่ยวหลังมุมกันเลยค่ะ โครงการนี้นะคะชื่อว่าลัดดารมย์ค่ะ จากแบรนด์ Q House ค่ะ ส่วนกลางเราให้มาแบบจัดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นสวนสาธารณะสระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูบ้านด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ที่นี่นะคะตกแต่งใหม่ให้ทั้งหลังเลย พื้นด้านล่างนะคะจะเป็นกระเบื้องค่ะ สามารถทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว แล้วก็ปูพื้นวอลเปเปอร์ที่ผนังให้ทั้งหลังเลยนะคะ นี่ เราเปลี่ยนทั้งระบบไฟฟ้าประปาสุขภัณฑ์ใหม่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับโรงจอดรถนะคะ จอดได้มากถึง 2 คันเลย และห้องเก็บของค่ะ ขนาดใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูชั้น 2 กันเลยดีกว่า ชั้น 2 ก็คือมีโถงระเบียง แล้วก็มีห้องนอนให้ 3 ห้องนะคะ สำหรับห้อง Master Bedroom ค่ะ ก็คือจะอยู่ด้านหน้านะคะ ปูด้วยพื้นไม้ปาเก้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูวิวกันดีกว่าเนอะ ถ้าเกิดว่าตื่นตอนเช้ามา นี่เลย โปร่งโล่งสบายมากเลยค่ะ แถมด้านข้างไม่ติดกับใครด้วย ห้องน้ำก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะคะ ที่นี่ 3 ห้องนอน แล้วก็ 3 ห้องน้ำค่ะ 1 ห้องรับแขกเป็นโถงแบบกว้างเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะนัดชมบ้านค่ะ ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เพิ่มเติมเลยนะคะ ที่นี่ติดกับถนนใหญ่เข้าออกได้สะดวกมากเลยค่ะ ใกล้กับโรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า แล้วก็ MRT